สวัสดีค่ะชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกท่านค่ะคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนค่ะการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็ผลของไพ่ก็อาจจะเกิดขึ้นสลับกันด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนนำเอา สิ่งดีๆดึงดูดสิ่งดีๆไปอะไรที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสามารถนำไปป้องกันปัญหาได้นะคะเล็กๆน้อยๆก็นำไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เลยเพราะว่าดวงชะตาไม่ได้ขึ้นอยู่กับไพ่นะคะขึ้นอยู่กับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวคุณเองนะแล้วก็ อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในเรื่องความรักเด็ดขาดนะคะต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นถึงจะได้ข้อมูล ที่จะเป็นข้อมูลดิบไปใช้ในการตัดสินใจที่เป็นข้อมูลของคุณเลยนะแล้วก็ใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มหรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซีนะคะหรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือเสริมในเรื่องของงานเงินความรักโชคลาภก็ติดต่อเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างนะคะส้มฝากติดตามส้มในทุกๆช่องทางค่ะทั้งทางด้านของ Facebook นะคะ Instagram นะคะ TikTok ต่างๆจะมีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีคอนเทนต์ดูดวงสนุกๆออกมา รวมถึง ในเพจนะในเพจ Facebook หมอส้มวินตราเนี่ยจะมีการไลฟ์สดดูดวงฟรีในช่วงต้นเดือนและกลางเดือนค่ะติดตามไว้ก่อนเลยแล้วเวลาก่อนที่จะไลฟ์สดส้มก็จะแจ้งก่อนนะสำหรับ ช่องนี้นะคะฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่องนี้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด็ดขาดเพราะว่าส้มทำคลิปออกมาเยอะมากการกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะทำให้คุณไม่พลาดในราศีของคุณค่ะ โอเคค่ะชาวกรกฎนะ ดูเรื่องดวงดาวกันก่อนค่ะยังมีเสาร์นะคะเล็งอยู่นะก็คืออังคารก็จะโยกย้ายไปแล้วความเดือดเนื้อร้อนใจอะไรต่างๆในเรื่องความรักส้มคิดว่าน่าจะน้อยน้อยลง นับตั้งแต่ประมาณวันที่แปดเป็นต้นไปนะคะนะแปดเมษาเป็นต้นไปความเดือดเนื้อร้อนใจในเรื่องความรักจะลดน้อยลงแต่ว่า ดาวศุกร์กับอังคารเนี่ยไปอยู่ร่วมกันในมุมของเรือนมรณะซึ่งส้มคิดว่านะด้วยความที่อิทธิพลของดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวดีดาวใหญ่นะคะแม้ว่าจะอยู่ในเรือนมรณะก็ตามแต่ในหลายหลายๆคู่เนี่ยนะก็ต้องบอกว่ายังอยู่ด้วยกันดีในบางคู่อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพการเดินทางอะไรประมาณนี้นะสุขภาพของเราของคนรักการเดินทางของเราของคนรักอ่ะประมาณนี้นะคะความปลอดภัยต่างๆก็ให้มีสติไว้และที่สำคัญคือทำบุญถวายของคู่ก็ได้หรือ เอ่อแก้เคล็ดนะด้วยการที่นอนห้องเดียวกันนี่แหละค่ะแต่ว่าแยกที่นอนกันนะหรือว่าในบางคู่อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องอยู่ห่างไกลกันอันนั้นถือว่า น่าจะเหมาะหรือถูกโฉลกกับดวงแล้วการอยู่ห่างไกลกันในในช่วงนี้เล็กๆนะในช่วงที่ ดาวศุกร์อยู่ในเรือนมรณะเนี่ยนะคะก็ถือว่ามันทำให้ ในเรื่องความรักเนี่ยคือบางทีอยู่ด้วยกันมันร้อนเนาะ อยู่ห่างไกลกันระยะหนึ่งนะในช่วงนี้ก็อาจจะดีกว่าประมาณนั้นเลยแต่ที่สำคัญสติสำคัญที่สุดไม่ว่าคุณจะอยู่ใกล้ชิดกันหรือไกลกันนะคะมาดูกันที่ไพ่ค่ะ เริ่มจากคนมีคู่ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดชัดเจนและไม่ชัดเจนแล้วก็เป็นคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่าหกเดือนขึ้นไปนะคะถือว่ามีคู่มาดูรวมกันตรงนี้ค่ะ เด็กหัวกลับขึ้นไพ่ชาวพิจิกด้วยค่ะมันมีความรู้สึกตัดกันไม่ขาดแหละค่ะนะในบางคู่เนี่ยยังอยู่ด้วยกันเพราะพันธะในเรื่องลูกหรือว่าเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆแต่ในบางคู่ก็คือว่าฉันขาดเธอไม่ได้หรอกไม่งั้นชีวิตฉันไปไม่ถูกไม่รู้จะไปทางไหนมันเหนื่อยมันท้อไปหมดนะมันเหมือนกับว่าอยู่กันจนแบบสายใยมันมันเข้มแข็งไปแล้วอะเออความผูกพันสายใยมันเข้มแข็งไปแล้วในบางคู่มีเรื่องของคนรักเก่าของทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่เข้ามานะคะ แปดถ้วยค่ะแปดถ้วยตรงนี้นะคะส้มต้องบอกว่าในบางคู่มันมีความห่างไกลเกิดขึ้นจริงๆนะแล้วมันเป็นความรู้สึกที่เอ่อเวลาที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยู่ห่างไกลหรือทั้งสองฝั่งอ่ะก็จะมีมุมส่วนตัวมีสังคมของตัวเอง นะซึ่งในบางคู่เป็นแค่เรื่องของสังคมที่เป็นของตัวเองแต่ในบางคู่อาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเวลาอยู่ห่างกันก็มีการไปพูดไปคุยกับคนอื่นได้เพราะฉะนั้นคุณต้องพิจารณาด้วยตัวเองว่าของคุณเป็นในรูปแบบไหนเพราะว่าอันนี้คือดวงรวมนะ เก้าถ้วยนะคะผลสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเวลามีเวลาที่จะได้มาเจอกันก็พยายามค่ะที่จะทำให้ความสัมพันธ์ดีนะคุณดูเห็นไหมคะว่ามีในเรื่องของหน้ากากเข้ามาด้วยจริงๆในหลายๆคู่เนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เนื่องด้วยว่า ทุกคู่แหละมันมีเรื่องของผลประโยชน์อะแต่ของคุณน่ะมันเป็นในลักษณะที่มันมีทั้งความหลงไหลมันมีทั้งเรื่องของผลประโยชน์ที่มันก็ยังคุยกันได้ดีอยู่นะมันก็ยังมีในเรื่องในเชิงของการที่ไม่มั่นใจว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีเราคนเดียวหรือเปล่าตะขิดตะขวงแต่ก็ยังรักกันดีนะเป็นแค่อารมณ์ระแวงอะไรอย่างเงี้ยเอออารมณ์ระแวงระวังมีชั้นเชิงในการคุยกันในการง้อกันในการงอนกันนิดหน่อย สร้างผงชูรสให้กับชีวิตแต่สิ่งที่ <laughs> มันสร้างความหงุดหงิดให้เกิดขึ้นได้นะคะในทางฝั่งผู้หญิงอันนี้ขึ้นไพ่ The Empress หัวกลับชาวมีนนะ สิ่งที่ทำให้ฝ่ายผู้หญิงเกิดอาการหงุดหงิดและนิ่งไม่ได้เกิดอาการแบบ รักก็รักนะแต่จะตัดก็ตัดไม่ขาดแล้วก็ผ่านอารมณ์เสียนิดๆเนี่ยก็คือเรื่องของการที่เราคิดว่าคนที่เราเลือกมาเนี่ย เขาจะเป็นคนที่สุขุม taste ดีมีความ smart อันนี้นะคะก็คือคิดว่าเขาจะเป็นแบบ ราชาถือไม้เท้า king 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 ไม้เท้า king ไม้เท้านะเราคิดว่าเออ เขาจะเป็นคนที่แลดูแบบ smart smart ทำงานออฟฟิศนู่นนั่นนี่อะไรอย่างงี้นะ แต่เขามีสอง look <laughs> เขามีสอง part นะไม่ใช่ว่ามีสอง look คือ look ไปกินกับ look ไปนอนนะไม่ใช่นะ สอง look คือว่า look หนึ่งเป็น look ที่แบบ คุณน่าคุณน่าจะชอบ look เขาใน look ใด look หนึ่งเท่านั้นแต่พอเวลามาคบแล้วกลายเป็นว่ามีทั้ง look ของความ chill อะ look เด็กๆอะอันเนี้ย นะมหาดเล็กถือถ้วย ชิลมาก นะแล้วอาจจะเป็นคนที่จะชอบแบบ ชอบเข้าป่าหรือชอบกีฬาทางน้ำหรือชอบแบบทานแอลกอฮอล์ก็ได้แบบชอบสังสรรค์อะ ชิลๆสังสรรค์อะแต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือเขาก็มีโหมดที่ทำงานแล้วดูดีเหมือนกันแต่เราคิดว่าเขาจะมีโหมดเดียว คืออีกโหมดหนึ่ง อีกโหมดหนึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ taste เราเลยเราหงุดหงิดจังอะอะไรประมาณเนี้ยเออเรารับเขาได้แค่ taste เดียวเรารู้สึกว่า เรานึกว่าเขามีแค่ลุคเดียวอะแต่พอมาใช้ชีวิตจริงๆมันแบบ <laughs> อย่างเงี้ยมันเป็นอารมณ์ปลงแบบที่ไม่อยากจะปลงแต่ก็ต้องปลงอะเออก็อาจจะเกิดอาการหงุดหงิดหรือ อาการแบบนี้มันเป็นอาการที่บางทีเวลาเราหงุดหงิดกับเขาอะ ในบางคนอาจจะเผลอกลับไปคิดถึงคนเก่า เผลอกลับไปคิดถึงคนเก่าว่าคนเก่าจะดีกว่าหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่อยากให้คิดแบบนั้นนะอ่ะประมาณนี้นะคะ อารมณ์ประมาณนั้นค่ะเผลอคิดว่าคนอื่นดีกว่าหรือเปล่าเออส้มว่ากำไรนะเนี่ยหนึ่งคนได้ทั้งสองลุคแน่เออ นะโอเคค่ะมาดูกันที่ เอ่อไพ่ผู้มีอิทธิพลกับชาวกรกฎนะนะคะ มีชาวธาตุใดราศีใดบ้าง โอเคค่ะขึ้นไพ่เด็กถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าหัวกลับค่ะมันมีการบล็อกกันไปหรือพูดจากันน้อยระหว่างชาวกรกฎกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุยกันน้อยอะ คุยกันน้อยมากเลย นะ แล้วบางทีเวลาไม่พอใจก็อาจจะมีการบล็อกกันแต่ส้มคิดว่ามันเป็นการติดต่อสื่อสารที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอสักเท่าไหร่ The Wheel of Fortune นะคะหรือมีบางอย่างที่เขาคิดแต่เขาไม่พูดออกมาเขาไม่กล้าพูดอืม The Wheel of Fortune นะอันนี้หัวกลับนะคะชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันชาววันพฤหัสนะ ส้มคิดว่าเขามันมันเป็นอารมณ์ที่เขาปล่อย บางทีเขาชิลแล้วเขาไม่อยากแบกอะไรเยอะ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวตนจริงของคุณแล้วแต่เขาก็อยากมีโหมดอิสระของเขาบ้างโหมดที่แบบปลดปล่อยปล่อยเบอร์หรือแลดูเหมือนไม่ค่อยสนใจนะแลดูเหมือนแบบไม่ค่อยสนใจอะมีมีมีอารมณ์แบบนั้นคือเขาต้องการทำให้ตัวเองไม่เครียดมากเกินไปอะอืม Five of Cups นะคะอันนี้คือไพ่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ เขาชอบเข้าป่าปะ อืมห้าถ้วยบางทีเขาเป็นคนขี้คิดมากนะหนึ่ง เขาไม่ชอบการทะเลาะเบาะแว้งหรือการเถียงกันเวลาเขาไม่สบายใจเขาจะชอบเข้าป่าจริงๆนะส้มไม่ได้พูดเล่น เขาจะชอบไปเล่นเอ่อไปแบบ ไปมองฟ้ามองน้ำ ไปอยู่กับธรรมชาติ ประมาณนี้คนเนี้ย อืม เวลาคิดมากอะ จะไปอยู่เงียบๆเป็นฤาษีสันโดษอ่ะมาดูกันค่ะถ้าเกิดไม่ขึ้นราศีคนของคุณนะคะมาดูตรงนี้ได้ทุกธาตุทุกราศีมาขยายความคนของคุณด้วยค่ะชาวกรกฎ คนคนนั้นของคุณส้มมีความรู้สึกว่าในปักนี้เขาไม่ค่อยคุยกับคุณอะ มันน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการคุยอะไรกันบางอย่าง มีฝั่งใดฝั่งหนึ่งหงุดหงิดชาวกรกฎหรือเปล่านะมันมีอารมณ์ที่ หงุดหงิดอะ อาจจะด้วยเรื่องของความห่างไกลอะไรต่างๆ หรือเป็นอารมณ์ส่วนตัวก็ได้นะนะ ซึ่งเขาไม่อยากทะเลาะด้วย เขาไม่อยากมีปัญหา เขาอาจจะมีการบล็อกไป หรือไม่ติดต่อสื่อสารกับคุณ หรือปล่อยเบอร์คุณไปเลย ให้คุณใช้ชีวิตของตัวคุณเอง แล้วเขาก็ขอ ขออิสระ ขอไปเที่ยวของเขาบ้าง ใช้ชีวิตอิสระอย่างที่บอกเข้าป่า มอง ฟ้า มองน้ำ มองนก มองปลา ที่เขาชอบเลย นะ ในอีกกรณีหนึ่งเลยนะคะ ในอีกกรณีหนึ่งมันเป็น ความคลุมเครือได้เหมือนกันนะ มันเป็นเรื่องของความคลุมเครือในความสัมพันธ์ อาจจะมีใครรอเขาอยู่ หรือเขาอาจจะมีอีกความสัมพันธ์หนึ่งที่ยังไม่เปิดตัว หรือเป็นการคิดถึงความสัมพันธ์เก่าในบางช่วง การคิดถึงความสัมพันธ์เก่าเนี่ย มันจะเป็นในลักษณะที่พอเวลาไม่พอใจกันเล็กๆอ่ะ ก็เผลอแอบไปคิดถึงความสัมพันธ์เก่าอะไรประมาณเนี้ย อืม เป็นไปได้ทั้งสอง ทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ อืม ถ้ามันเป็นอยู่แค่ที่ความคิดมันก็คงไม่เป็นไรหรอกเนาะ แต่ก็พยายามอาจจะต้องแบบ อย่า อย่าให้มันมีกรณีของคำพูดอะไรที่มันไปเหวี่ยงกันมากอะเนาะ ประมาณนั้นเลยนะคะ อาจจะต้องเข้าอกเข้าใจกันนิดนึง อืม นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของการกระทำอะเนาะ กลับไปหาคนเก่าจริงๆอะ อันนี้ก็ต้องนะ อันนี้ก็ต้องพิจารณากันนะคะ นะ ในหลายๆคู่เนาะ โอเคค่ะ มาดูสำหรับคนโสดนะ คนโสดสนิทเลยนะคะ ที่เคยมีแค่คนคุยแต่ไม่เคยมีสถานะนะ สำหรับชาวกรกฎเนี่ย คิดถึงคนคุยเก่าชาวพิจิก อืม หรือมีคนคุยเก่าคิดถึงคุณ เป็นชาวพิจิกนะ มีคนอยากเข้ามาหาคุณมี แต่เขาเป็นคนที่มีคนคุยเยอะ แล้วก็เป็นคนที่แบบ เข้ามาหาคุณเอง แต่พอถึงเวลาคุยกับคุณไปแล้ว เขาจะดึงคุณให้มาเข้าใจเขา และเขาก็จะบอกว่าเขาเป็นคนแบบเนี้ย เวลาที่เขาทำให้คุณชอบเขาแล้วอะ เวลาเขาทำให้คุณชอบเขาแล้ว เขาจะบอกว่าเขาเป็นคนแบบเนี้ย เขาจะไม่เปลี่ยน อืม <laughs> นะ ตลกไหม อ่ะ มีคนแบบนี้นะคะ เทคนิคเยอะนะ ชาวธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก ระวัง <laughs> ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ถ้าคุณตกหลุมพรางเข้าไปแล้วนะคะ เขาจะพยายามทำให้คุณมายอมเขา ในจุดที่ เป็นเขา เป็นตัวเขา ประมาณนี้เลยนะ ระวังความรักสามเศร้าด้วย เพราะว่าส้มจะบอกว่าชาวธาตุน้ำเนี่ย อาจจะไม่ได้คุยหรือมาขอศึกษาคุณแค่คนเดียวนะ ในส่วนของชาวมีนนะคะ ชาวมีนอาจจะมีเรื่องของคนเก่าๆเนี่ย นะ ยังไม่จบไม่สิ้น แล้วก็อาจจะมีเข้ามา เอ่อ เหมือนกับคุยกับคุณเนาะ แต่ว่าเขายังจัดการเรื่องเก่าๆไม่ได้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นคนคุยเก่าชาวมีนนะคะ ที่อยากกลับมาคุยกับคุณก็ได้ค่ะ นะ นอกนั้นก็จะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ ที่แบบจ้องคุณอยู่ เป็นคน smart smart เป็นคนทำงานร่วมกันหรือเปล่านะ ที่แบบ มองคุณอยู่ แต่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมานะประมาณนี้เลยนะคะ ส้มว่า คุณอาจจะมีคนที่อยากคุยกับคุณเนี่ยชาวธาตุไฟอะขึ้นเยอะเลย ส้มว่าเดี๋ยวเขาต้องมาคุยกับคุณแน่ๆเลย นะ เหมือนเขาแบบ เก้ๆกังๆอยู่อะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอะสำหรับคนโสดชาวกรกฎเนี่ย อารมณ์ของตัวคุณเองนะ คุณ อาจจะเป็นตัวคุณเองที่ที่ต้องการให้คนอื่นมาเข้าใจในความเป็นตัวคุณก็ได้แล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะคุยกับคนมากกว่า หนึ่งคน นะมีการพิจารณาคนมากกว่าหนึ่งคนนะ บางคนได้คุยกับคนไกล นะแล้วก็ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่า มันก็ยังมีคนคุยเก่าๆทั้งๆที่มีคนใหม่เข้ามาขอพูดคุยด้วยแต่ว่าเราอ่ะอาจจะแอบคิดถึงคนเก่าๆที่เคยคุยกันมากกว่า อืมแล้วเราก็เซเยสได้นะเราคิดว่าโลกยังว่างเราคิดว่าศึกษาได้เราสามารถคุยได้เรื่อยๆเลยโดยที่เอ่อไม่ต้องรีบต้องร้อนกันเรารู้สึกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์มันมันศึกษากันได้อยู่แล้วเราไม่ได้ปิดกั้นตัวเองคุณไม่ได้ปิดกั้นตัวเองเลยชาวกรกฎคือเรื่อยๆเลยแบบ ชิลอ่ะเออชิลๆสบายๆสามารถคุยได้โดยไม่ซีเรียสถ้าไปกันได้เข้ากันได้ก็ไปต่อเข้ากันไม่ได้ก็เจ้ากันไปจบเพราะว่าเราสามารถ balance ในช่วงปักนี้นะสามารถ balance เรื่องทำงานแล้วก็เรื่องการพูดคุยกับคนใหม่ๆในความสัมพันธ์เข้ามาได้พร้อมๆกันเลยดีมากนะ สำหรับคนที่มีมีคนคุย คนโสดที่มีคนคุยนะคะ คบหรือคุยกันไม่ถึงหกเดือนค่ะใหม่ๆเนี่ยนะ ชาวพิจิกค่ะกับชาวมีนมีเรื่องเก่าๆค่ะคนเก่าๆนะยังสะสางไม่เสร็จ อืม หรือตัวเราเองเนี่ยแหละกับชาวพิจิกกับชาวมีนที่ยังสะสางไม่เสร็จ มีการคุยกันบางคู่เนี่ยอยู่ห่างไกลกัน แล้วก็มีการพิจารณาคนที่คุยกัน คุยมากกว่าหนึ่งคน นะมีการคุยกันนะไม่รู้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะ เด่นที่ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเนี่ย เป็นชาวกรกฎก็ได้จริงปะหรือเป็นชาวธาตุน้ำที่คุยกับคุณก็ได้นะ คือไม่ได้คุยกันแค่นี้แต่มีตัวเลือกอื่นๆด้วย เหมือนเผื่อมีการเผื่อใจทั้งๆที่มีการคุยกันเพราะว่าด้วยระยะทางด้วยค่ะด้วยระยะทางด้วยชาวกรกฎรู้สึกว่ามันจะไปได้สักกี่น้ำเนาะอะไรประมาณนี้บางทีเราก็ค่อนข้างหงุดหงิดใจกับการพูดคุยที่เรารู้สึกว่า แลดูเขาแบบชิลๆเหลือเกินบางทีก็แลดูเหมือนเป็นคนมีความคิดคุยกันดีกับเราแต่บางทีก็แลดูเหมือนแบบ ชิลๆแลดูไม่ค่อยสนใจแลดูมีสังคมของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะแลดูแบบเด็กๆอ่ะบางทีแลดูเหมือนโตคนที่เราคุยนะบางทีแลดูเหมือนโตมีความรับผิดชอบแต่บางทีเหมือน ก็เหมือนมีอีก part หนึ่งที่เป็นเด็กเราก็เลยแบบ ยังไม่มั่นใจเราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะก็คุยคุยกันไปแล้วกันเรายังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะจบหรือไม่จบประมาณนี้เลยนะคะ จะไม่มีการตัดสินใจในปักนี้ในการคุยกันนะคะว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อนะได้เรื่อยๆคนที่คุยกับคุณนะคะ เอ่อ ลักษณะ มันมี เอ่อ การที่พร้อมที่จะเปิดตัวนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู นะ มีการเหมือนกับอีกนิดนึงอ่ะจะเปิดตัวกันแล้วแหละ จะแบบ ชัดเจนแล้วว่าจะเป็นแฟนกันนะ ในการคุยกันนะนะ กับชาวธาตุไฟ ในส่วนของชาวธาตุดิน ชาววันพฤหัส ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน แลดูเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยใส่ใจ เรื่อยๆ ไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่ ชาวธาตุน้ำนี่เขาก็มีโลกส่วนตัวเยอะ มีโลกส่วนตัวสูง ชอบไปแคมปิ้ง ชอบไปแบบ ไปทำอะไรในโหมดของตัวเอง หรือในบางคนอาจจะ อาจจะ มันอาจจะมีเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนก็ได้นะคะ เพราะว่าขึ้นไพ่ความขมุกขมัวในความสัมพันธ์เหลือเกินนะ อืม ประมาณนี้ มาดูสำหรับคนโสดที่มีคนเก่านะคะ โสดที่มีคนเก่าของชาวกรกฎ ชัดมาก มีการกลับมาได้ หมดเลย มีการกลับมาได้เกือบจะหมดเลย เกือบจะหมดเลยนะคะ นะ ยกเว้นชาวธาตุดิน ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันไม่กลับแล้วค่ะ ปล่อยเบอร์เราไปเลย ชาวพิจิก ชาวมีนเนี่ย อาจจะรึงรังตัดไม่ขาด ตัดใจไม่ได้ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกอาจจะกลับเข้ามา ของอขอคืนดี หรืออาจจะเป็นเราที่ขอ <laughs> ขออีกฝ่ายหนึ่งคืนดีก็ได้ น่าจะมีการขอคืนดีกันนะเนี่ย นะ โดยเฉพาะกับชาวธาตุน้ำด้วยกันน่ะ ชัดมาก นะ แต่กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอ่ะ เหมือนคุยคุยแล้วหาย หรือกำลังวางแผนที่จะกลับเข้ามา ยังคิดถึงอยู่ แต่ยังไม่ได้เข้ามาก็ได้ แต่ชัดมากคือชาวธาตุน้ำด้วยกัน นะ ตัดไม่ได้ขายไม่ขาด ประมาณนี้นะ ด้วยความที่ว่าอาจจะมีลักษณะที่คล้ายกันหรือเหมือนกันนะคะ The Sun นะ อันนี้เป็นไพ่ Shadowscape Tarot แนะนำวิธีการวางตัวที่ดีค่ะ The Sun คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่หลายๆคู่มีเกณฑ์ที่จะมีบุตร มีเกณฑ์ที่จะมีบุตร มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์นะ สำคัญเลยคือถ้าคุณมีบุตรหรือมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ใดๆ หรือมีบุตรแล้วนะคะ รักษา ลูกในท้อง ให้คุณโฟกัสกับเด็กที่เกิดมาลูกของคุณอันดับแรก ถ้าเกิดความรักคนรักไม่สม่ำเสมอ จะนู่นนั่นนี่จะไป ปล่อยไปก่อนเลยค่ะ ปล่อยไปก่อน เราต้องดูแลครรภ์เราให้แข็งแรง เด็กที่จะเกิดมาเขาคืออนาคตที่สำคัญนะ ใครที่ <laughs> ใครที่จะแก่แล้วหนังเหนียวอะไรอย่างเงี้ยเคี้ยวยากก็ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนเนาะ อะไรที่เป็นเด็กๆเนี่ยเป็นอนาคตเนี่ยของครอบครัวเราเนี่ยรักษาเอาไว้นะ เดี๋ยวพอเราถ้าเกิดเรารักษาเขาไว้ไม่ได้อะนะ เราจะเสียใจทีหลังไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นดูแลครรภ์ดูแลลูกของคุณให้ดี นะ ถ้าเกิดว่า อีกคนในความสัมพันธ์คนรักของเราเขาไม่ใส่ใจดูแลปล่อยเขาไปก่อนเลยเราต้องเข้มแข็งเพื่อลูกของเรา ในความสัมพันธ์เนี้ยส้มรู้สึกว่า คู่ใดที่ไม่ได้มีลูกไม่ได้ตั้งครรภ์ใดๆพยายามทำความรัก ให้ร่าเริงสดใสมีกิจกรรมทำร่วมกัน นะ ทำความรักให้เหมือนกับวันแรกๆที่พบเจอกันอะ โปรโมชั่นมันเคยเป็นอย่างไรอะกลับไปทำมะ ต้องทำทั้งคู่นะ ถึงจะสำเร็จ สำหรับคนที่เป็นโสดโอ้พลังงานดีมากเฉิดฉายต้องบอกว่ามีคนเข้ามาเยอะจริงๆแล้วเราก็อาจจะเป็นฝ่ายที่สามารถที่จะพิจารณาเลือกมีคนเข้ามาเนี่ยให้เราเลือกเพราะฉะนั้นเลือกดีๆการที่มีคนเลือกเยอะๆเข้ามาให้เราเลือกเยอะๆนี่เป็นผลดีนะคะที่ให้เราค่อยๆพิจารณาเลือก เรามีโอกาสที่จะได้เฟ้นมากกว่าคนอื่นๆนะพลังงานค่อนข้างดีเลยนะคะสดใสหากคุณ มีความเครียดหงุดหงิดใดๆก็แล้วแต่ นะอยากให้มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้น อยากมีให้มีคนเข้ามาต้องสดใสร่าเริงปลุกความเป็นธาตุน้ำความน่ารักของตัวเองขึ้นมาส้มมีความรู้สึกว่าน่าจะมีคนที่อายุน้อยกว่าหรือหน้าเด็กกว่าเข้ามาเลย หรือคนที่มีลูกติดก็ได้พ่อไม้แม่ไม้อย่างเงี้ยเอออาจจะมีเข้ามานะเข้ามาถูกอกถูกใจ นะคะได้พูดคุยกันได้สานสัมพันธ์กันก็ได้นะคะอืมประมาณนี้อยากให้คุณเปิดใจอ่ะพลังงานแบบ ใหม่ๆ พลังงานแบบสดใสสดใสอะไรอย่างเงี้ยอืมนะคะอยากให้คุณโอบกอด ความรู้สึกใหม่ๆให้กำลังใจตัวเองดีๆแบบนั้นนะคะนะแล้วความรักดีๆจะมาถึงคุณ มาดูกันที่ไพ่ Oracle นางฟ้านะคะแนะนำอะไรกับชาวกรกฎบ้าง ไพ่บอกว่า Angel of Action ค่ะก็คือ ทุกอย่างพิสูจน์ได้ด้วยการกระทำนางฟ้าของการกระทำเข้ามาบอกว่า หากคุณต้องการได้ใจใครก็ขอให้ พิสูจน์ด้วยความสม่ำเสมอและหากคุณต้องการดูใครว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่าดูไปตลอดตลอดดูไปยาวๆเลยค่ะว่าเขาเป็นคนสม่ำเสมอหรือเปล่านะคะดูที่การกระทำ ดูที่คำพูดด้วยแล้วดูการกระทำด้วยว่ามันไปในทิศทางเดียวกับคำพูดหรือเปล่าเนาะ Heaven's Message มีสารจากสวรรค์จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นคำพูดของคนใกล้ชิดคุณเนี่ยแหละ หรือเป็นลางสังหรณ์ของคุณ มาเตือนทั้งในความฝันทั้งคนจริงๆพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงที่รักเราเขามีคำเตือนเขามีคำบอกเขามีการให้คำปรึกษาขอให้รับฟังนะคะขอให้รับฟังคำพูดดีๆให้กำลังใจหรือคำเตือนจากพวกเขา กลับมาพิจารณาคุณก็จะรู้ว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงขอแค่คุณเปิดใจรับฟังเพราะพวกเขามีสิ่งดีๆจะมอบให้คุณทั้งนั้น นะแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณในความรักค่ะ A surprise is on the horizon นะคือสิ่งดีๆความรักที่คุณปรารถนาไว้ความรักที่จะดีมากขึ้นกว่าเดิมในการมีคู่ความรักของคนโสดที่จะได้พบเจอคนดีๆหากคุณรับฟัง คนที่จริงใจกับคุณ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงและดูคนจากการกระทำมันไม่หลุดลอยไปไหนหรอกคนดีๆนะ คนดีๆที่จะมาอยู่ในมือคุณเนี่ยไม่ไปไหนจริงๆนะ เพราะฉะนั้น มันจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นในความรักของคุณ บางทีคนที่มีคู่แล้ว อยากจะให้ชีวิตความรักมันสดชื่นสดใส นะ คุณก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันทำ หา หาปรึกษา ปรึกษาพ่อแม่พี่น้องซิ มันสามารถรักษาความรักให้มันยืนยาวได้มากกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ปรึกษาคนที่เขาเคยผ่านในเรื่องความรักมาก่อนนะคะ นะ เอาคำสอนของเขามาใช้ศิลปะในการใช้ชีวิตเอามาใช้ได้ ใช้ได้เลยนะ เพราะว่าคนที่เขาหวังดีเขาก็จะเตือนเรา เพราะฉะนั้นรับมาฟัง เขาเตือนในเรื่องการดูคนอย่างไร รับมาฟังแล้วคุณจะเจอความรักที่คุณปรารถนาค่ะ ขอบคุณชาวกรกฎมากๆนะคะ ขอให้ชาวกรกฎเจอความรักที่ดีโชคดีในความรักทุกคน แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ